สบายดี มื้อนี้สิพาขี่รถเลาะเบิ่งนครไกรสรพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขต เฮาสิพาไปเบิ่งสนามกีฬาเก่า อันนี้แม่นสนามกีฬาเก่าเพิ่นได้เฮ็ดเป็นโซนสาธารณะ แล้วก็พาเลาะเบิ่งแคมของเพิ่นเฮ็ดโซนสาธารณะใหม่ แล้วก็ขี่รถเลาะเลาะอีเลาะแคมของ ส้มฟังมุกดาหาร ลากาไปเบิ่งตัวเมืองเก้าพาเลาะเบิ่งตัวเมืองเก้าแขวงสะหวันนะเขต แล้วก็กลับมาเซอร์สวรรค์ไอเต็ก เป็นแนวเลอติดตามไปนำกันเด้อ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งนครไกรสรพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขต อยู่บ่อนเฮาเริ่มต้นถ่ายวิดีโอมื้อนี้นี่เริ่มต้นถ่ายอยู่ สิบเอ็ด แยก ละกามาเซอร์วงเวนโตโอ่งโตมั่ง เขตคิวรถเมล์สะหวันนะเขต คิวรถเมล์สะหวันนะเขตนี่ก็สามารถเดินทางออกต่างประเทศได้ก็คือไปประเทศไทย ละปะละกาเป็นคิวรถเมล์ไปสายเหนือสายใต้ ไปฮอดนครหลวงเวียงจันทน์สำหรับนครไกรสรพรหมวิหารนี่เป็นจุดศูนย์กลางของแขวงสะหวันนะเขต เป็นจุดการค้าการขายเลยนะ แขวงสะหวันนะเขต ยกตัวอย่างว่าต่างเมืองสิเข้ามาสวรรค์นี่ก็มาซื้อเครื่องซื้อของก็มาซื้ออยู่พีแหละ ซื้ออันเครื่องไปขายหั้นนะ เป็นซื้อเครื่องไซของซอยไปขายต่ออยู่แต่ละเมืองแต่ละเมืองนะ มันมีบริษัทหลายได้อยู่สวรรค์นะเขาเจ้าเข้ามาซื้อเครื่องแล้วก็เมื่อขายอยู่แต่ละเมือง ทางหน้าเฮานี่ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็พอดีอันอ้อไปซื้อสามแยกอย่างน้อบาทนี่บ่จื้อซ้ำสามแยกอันนั้นนะ ถ้าว่าไปทางห้องหมอก็ไกลไกลห้องหมอมาน้อยหนึงนะนะ จักสามแยกหยังแหละบ่จื้ออีหลีได้ แต่ว่าทางเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้นี้นี่เป็นอันเส้นทางที่อันร้านค้าร้านขายหลายได้ เป็นอันเส้นทางที่แออัดสมควรได้ มันเป็นทางน้อย รถมักติดทางเส้นนั้นนะ รถหลายหลายรถมักติด ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดอันสนามกีฬาเก้าเขตนี้นะ เป็นสนามกีฬาเก้าอยู่เบื้องเงินซ้ายมือนี่ถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาไปนี่ก็เลาะแคมของแล้วก็ไปลอดเตอร์โขมิตรภาพลาวไทยแห่งที่สองอันนี้เมนสนามกีฬาเก้าเพิ่นอันม้างสนามกีฬาเก้าอ้อละมาเฮ็ดอันอันนาโซนสาธารณะเพิ่นม้างอ้อเด้สนามกีฬาแล้วมาเฮ็ดโซนสาธารณะสนามกีฬาแห่งนี้ก็ผ่านการแข่งขันกีฬาแห่งชาติมาอันสองเถอพุ่นได้กีฬาแห่งชาติครั้งที่สองสะหวันนะเขตเป็นเจ้าภาพและก็กีฬาแห่งชาติครั้งที่เจ็ดสะหวันนะเขตเป็นเจ้าภาพอันสนามกีฬาแห่งนี้นะบ้านนี้เพิ่นละย้ายไปเซิร์นสนามกีฬาอันอยู่หลักสี่อยู่หลักสี่เพิ่นย้ายไปพุ้นเดี๋ยวนี้นะสนามนั้นมันใหญ่ได้สามารถรับรับอันผู้ชมได้หมื่นหมื่นกว่าคนผู้สนามนั้นนะสนามนี้เป็นสนามน้อยเพิ่นละมางมาเฮ็ดสวนสาธารณะเพิ่นตบแต่งไม้สวนสาธารณะแถวนี้ก็เพิ่นนั่นเฮ็ดฟุตบาทเฮ็ดอันนั้นโอ้เฮ็ดงามงามอันนี้แม่นน้ำของเด้อน้ำของฝั่งนั้นนี่เป็นฝั่งมุกดาหารได้ฝั่งนั้นนะจังหวัดมุกดาหารประเทศไทยน้ำของนี่กว้างอะไรได้อยู่เขตนี้นะเฮาเลี้ยวไป <laughs> ป้าบักไก่น้ำของนะเป็นน้ำของที่กว้างอะไรอยู่เขตนี้นะเฮาเลี้ยวไปเบิ่งฝั่งมุกดาหารก็ยังบักไกลๆบ่คืออยู่เขตภาคเหนือได้ภาคเหนือนี่น้ำของมันสิห้อมอยู่ภาคใต้นี่น้ำของมันสิกว้างพุ่นนะบักไกลๆเฮาเลี้ยวไปเบิ่งนะอันนี้ก็แม่นทางลงหานอาหารลาวเดิมอันนี้คอยคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดโซนสาธารณะเพิ่นเฮ็ดใหม่นี่เฮ็ดตั้งแต่สนามกีฬาเก่าจนไปฮอดโรงหมอแขวงพุ่นซะดอกแต่ว่าเพิ่นเริ่มต้นเฮ็ดเฮ็ดขานี้เฮ็ดขานี้ไปหาผามไส้แต่ว่าในอนาคตเพิ่นคือสิเฮ็ดจนไปฮอดสนามกีฬาเก่าพุ่นแหละนับแต่นี้ขึ้นหลังไปหาสนามกีฬาเก่าหั่นนะอันนี้แม่นโซนสาธารณะแคมของเพิ่นเฮ็ดใหม่โอ้งามงามงามตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงหรือว่าสิบสี่โมงหั่นนะมันละเงียบๆบ่มีคนมาลิ้นมาโหแต่ว่าห้าโมงหรือว่าหกโมงนี่เขาเจ้ามักมาลิ้นแต่เท่ใดอยู่แถวนี้นะ นึกมาเพิ่นเฮ็ดโซนสาธารณะแล้วนี่ แนวนี้แฮ่งกระเต็กคนสิมาลิ้นมาโหแถวนี้นะ โอ้งามอีหลีบ่อนนี้ โอ้งามงาม โอ้มันก็มีอยู่คนมานั่งลิ้นนั่งโหนั่งอันนั้น ผู้แลนตอนหลายหลายคนก็ประมาณนั้น ห้าโมงหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงพู้นแหละ ละหลายอยู่ดอกคนอยู่นี่นะ เขาเจ้าอันเลิกเวเลิกการ แล้วมาแล่นออกกำลังกาย อยู่นี่ อยู่ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นตัวเมืองนครไกรสรพรหมวิหาร โอ้บุญสงเฮอปีหน้านี่มันก็ ถ้าว่าโควิดบ่มีนี่คือสิคึกคืนขนาดนี่ บ่อนหนังเบิ่งเฮอแข่งกันก็ คือสิงามสมควรเพิ่นเฮ็ดอยู่แถวหลุมพู้นน่ะนะเพราะว่าเขตนี้เป็นเขตบ่อนนั่นเพิ่นส่งเฮอได้ แถวนี้นะ โอ้งามอีหลีได้ ดอกไฟอันยึ่งก็เฮ็ดระบบเดียวกันกับอันเส้นทาง เส้นทางเพิ่นเฮ็ดใหม่น่ะนะเส้นทางอัน อา หนึ่ง นะเพิ่นเปลี่ยนชื่อมาเป็นถนนไกรสอนเดี๋ยวนี้ ดอกไฟอันเดียวกันเลย ดอกไฟยึ่ง อันนี้แม่นผามไส้ผามไส้ ผามไส้บ่อนอันสงเฮอแล้วมาฮอดเส้นไส้อยู่นี่นี่นะ เขาสงเฮอมาแล้วพอดีฮอดเส้นไส้อยู่นี่ ผามไส้ เอ้าบ่แม่นสุดแล้วบ่โซนสาธารณะนี่ เออสุดอยู่นี่บ่ฮอดโรงหมอซ้ำ สุดอยู่ผามไส้นี่ เป็นโซนสาธารณะเพิ่นเฮ็ดใหม่นะ ในอนาคตเพิ่นน่าจะเฮ็ดน่าจะเฮ็ดฮอดโรงหมอแขวง เฮ็ดกันเจิ้นพร้อมและเฮ็ดโซนสาธารณะ ไปพร้อมลงไปทางเตอพู้นนะน่าจะฮอดน่าจะกลายโรงหมอไป ข้อยคิดว่าเพิ่นเฮ็ดจนฮอดโรงหมอพู้นซั้นดอก แต่ว่าในอนาคตน่าจะเฮ็ดเฮ็ดแน่นอนในอนาคตนะ อยู่เขตนี้ก็ยังแบบแบบเก่าอยู่เขตนี้ก็ สุดอยู่ผามไส้หั้น เขตนี้เป็นเขตอันโรงหมอแขวง เบื้องซ้ายมือนี่เป็นโรงหมอแขวงสะหวันนะเขต ทางเข้าโรงหมอนี่อยู่ฟ้าฟาดเบื้องนั้นได้ ทางนี้นะเป็นทางด้านหลัง ทางเข้าเลยฝั่งนั้นฝั่งเบื้องซ้ายฟ้าโรงหมอฟ้านั้น ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดแถวนี้แล้วแฮ่งงามพอดีตรงกับอันมุกดาหารเลยนะ อยู่โรงหมอนี่นะพอดีตรงกันกับตัวเมืองมุกดาหารเลยหั่นเด้ตรงกันคักคือพี่เลอนี่ โอ้เตอถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดมาฮอดผีนะอันนี้ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดมาฮอดผีซ้ำอันนี้ก็เป็นโรงเรียนแพทย์ เป็นวิทยาลัยแพทยศาสตร์ อยู่เบื้องซ้ายมือนี่โอ้อยู่ฝั่งนั้นมีพระใหญ่ได้ภูสะเหลาอยู่พูนเพิ่นเฮ็ดพระบักใหญ่อยู่ภูสะเหลาแต่ว่าเฮาเบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งบ่เห็น แต่ว่าเฮาเบิ่งอยู่นี่นะมานั่งเบิ่งอยู่นี่เห็นคักแต่แท้ใดเดี๋ยวเฮาขอเลี้ยวซ้ายเข้าไป นี่เข้าไปอ้อมอ้อมโรงหมอ อ้อมโรงหมอแขวงสะหวันนะเขตอยู่ทางหน้าก็เป็นวงเวียนวงเวียนวงเวียนอันวงเวียนโรงหมอแขวงจักซื้อวงมันนะวงเวียนหยังอยู่ต่อหน้าทางเข้าโรงหมอเลยนะวงเวียนอันนี้แม่นทางอ้อ ถ้าว่าเฮาไปซื้อพุ่นไปบ่ได้มันเป็นทางลง ทางลงเฮาโค้งวงเวียนเลี้ยวซ้ายไปนี่นะโค้งบ่ได้ เป็นทางลง เฮาสิพาเลาะอันทางขึ้น ถ้าว่าเฮาไปซื้อพุ่นก็ไปซื้อเส้นทาง อา หนึ่ง แล้วก็ไปซื้อมหาวิทยาลัยสะหวันนะเขตแล้วก็ไปซื้อ วิทยาลัยกฎหมายแล้วก็อ้อไปซื้อหลักสามสิบห้าพุ่นแหละ เฮาไปซื้อพุ่นนะนะ แต่ว่าเฮาเลี้ยวซ้ายมานี่ เพื่อสิเลาะเบิ่งอันโตเมืองเก่า โตเมืองเก่า โตเมืองสวรรค์เป็นเขตโตเมืองเก่านะนะ โตเมืองแท้ๆแต่สมัยฝรั่งพุ่นแหละเขตนี้นะ ตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสเข้ามาปกครองพุ่นแหละโตเมืองเขตนี้นะเป็นโตเมืองเก่า เป็นทางขึ้นอันนี้นะ เป็นทางขึ้น สิบ่มีรถโซนมาขึ้นอย่างเดียว ขึ้นไปจนฮอดปูนและสนามกีฬาเก่าพุ่นเลย เรื่องสี่แยกนี่เสือหลายขนาดสี่แยกเพราะว่าสะหวันนะเขตเป็น ตัวเมืองจัดสรรตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสเข้ามาปกครองเขาเจ้าจัดสรรมาตั้งแต่ปูน จัดสรรแบบตาผ้านะ จัดสรรแบบตากะโลตากะโลผ้าตามาดามว่าเลย จัดสรรแบบตามาดาม ไปทางเลอมีแต่สี่แยกทั้งหมด มันสี่แยกคือกันเราไปเอามาแล้ว เยอะลงนะ เยอะลงทาง มันบ่จื้อบ่แม่นเยอะลงถ้าว่าเฮาไปไปเส้นทางหลักๆนะได้ อันนี้แม่นเขตตัวเมืองเก่าแล้วนี่นะ เงียบตัวเมืองเก่านะ เขาเจ้าย้ายไปเสื้อทางใหญ่หมดแล้วเดี๋ยวนี้นะ เขาเจ้าอัน อยู่พูนคึกคืนนะ อยู่เส้น อา หนึ่งผู้เส้นทางเฮ็ดไม้ผู้คึกคืนอยู่พุ่นนะ เศรษฐกิจลูมไปอยู่พุ่นหมด เส้นอัน อา หนึ่งหรือว่าถนนไกรสอนพุ่นแหละเส้นทางเฮ็ดไม้นะ เขตตัวเมืองเก่า เขตนี้ เงียบได้ บ่คึกคืนไปเลย อันนั้นเมนอันนั้น โบสถ์ โบสถ์โบสถ์ อันเบื้องซ้ายมือนี่แม่นอันตลาดกลางคืนตลาดกลางคืน ขายแนวกินส่วนหลายเขาเจ้ามานั่งลิ้นนั่งโหขายแนวกิน สมัยแต่กี้เสิร์ชแถวนี้แหละมันคึกคืนนะ เขตเมืองเก่านี่แหละ เดี๋ยวนี้ล่ะพากันย้ายออกไปทางนอกหมด ไปคึกคืนอยู่พู้นหลักเจ็ดหลักแปดพู้นเด้แถวนี้ก็บ่มีฮอดผู้เช่าซ้ำมันเป็นเขตตัวเมืองเก่าแถวนี้นะเขตตัวเมืองเก่านี่ก็งามอยู่ได้ งามงามงามอยู่เป็นเขตตัวเมืองเก่ากะแบบเฮาเลาะเบิ่งแบบเมืองเก่าแบบนี้เนี่ยนะ งามยอมรับว่างามอยู่เป็นเขตเมืองเก่ากะอยู่เส้นขาลงหันงาม งามย้อนมีต้นไม้บักใหญ่บักใหญ่เนอะเส้นขาลงนะ อันนี้เป็นเส้นขาขึ้นละมันบ่มีต้นไม้ ต้นไม้บักใหญ่บักใหญ่หนึ่งได้เส้นขาลงเขาเจ้าปูตั้งแต่สมัยฝรั่งพูต้นไม้หำโง่อันนั้นนะปูพร้อมเดียวกับอันเส้นทางคู่เว้งอยู่เวียงจันทน์พุ่นหั่นแหละใหญ่ส่ำกันแนวนั้นแหละแต่ว่าอยู่นี่นะมันสิหมกว่าพอดีเฮามาอันฮอดอันสนามกีฬาเก่าเมื่อกี้นี้นี่เฮาถ่ายโค้งไปอยู่ฟ้าฟ้านั้นฟ้าเบื้องซ้ายฟ้านั้นสนามกีฬาเก่าฟ้านั้นเฮาได้กลับคืนมาฟ้านี้บัดนี้ทางลองทางขึ้นก็หมดอยู่นี่หมดอยู่สนามสนามกีฬาเก่านี้เมื่อกี้นี้นี่เฮาถ่ายมาแต่พูนแหละทางหน้าพูนแหละเดี๋ยวเฮาสิถ่ายวิดีวิดีโอกลับคืนไปไปหาสวรรค์ไอเต็กไปหาสวรรค์ไอเต็กตอนต้นคลิปเฮาก็ถ่ายมาแล้วทางทางเส้นนี้นี่นะเฮาถ่ายมาแล้วเด้อตอนต้นคลิปนะเฮาถ่ายอีเพราะว่ามันเป็นเส้นทางไปเซอร์สวรรค์ไอเต็กเฮาละถ่ายกลับคืนไปอี ກັบมาฮอดวงเวียนโตโอ่งโตมั่งแล้ว อันนี้เป็นวงเวียนโตโอ่งโตมั่ง แต่กี้มีไฟแดงได้อยู่นี่นะ เพิ่นเฮ็ดไฟแดง ลาบัดนี้เพิ่นเอาไฟแดงออกแล้วมาเฮ็ดวงเวียนซื่อ อันนี้ก็เป็นวงเวียนสิบเอ็ดแยก วงเวียนสิบเอ็ดแยก ทางเส้นนั้นเฮาก็ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งแล้วทางเส้นนั้นก็ สวรรค์ไอเต็กนี่เพิ่นฮ้องอันหลักสาม สวรรค์ไอเต็กเพิ่นฮ้องหลักสาม เด้ฮอดแล้วสวรรค์ไอเต็ก สำหรับคลิปนี้อันขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอขอบเจอหลายๆที่ชมแต่ต้นจนจบ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ แล้วก็ฝากคอมเมนต์อยู่ด้านหลุมแหน่เด้อ ขอขอบเจอ